สวัสดีค่ะ FC ทุกคนนะคะ
วันนี้มีอะไรด
ข่าวีดีกับ
มีอะไรเนาะ
มีข่าวดีอะไร
สวนะคะเดี๋ยวเรา
สวัสดีค่
เนาะพี่น้อง
ไปฟังกันนะ
ะวันนี้มี
คะ
คะ
ข่าวดีกับสวทุกคนนะคะ
ทุกคนยังไม่รู้เลยว่ามีอะไรนะคะอามา
อ้าวมากรัด
เอามาเอามากันละ
มาเกาลัด
อ่ะนั่งก่อนนั่งก่อนเดี๋ยวจะดูมุมกล้องให้
เอามาจากบ้านปู่ของย่าพาเมื่อวานเนี่ยเรา
เอา
ว่าย้อน
ไปตัด
เอาเธอไปอีกย่า
แสงย้อน แสงย้อนอะไรไหม
เออเอาปุ๊จะได้นั่งด้วย
นั่งลงไปก่อนเดี๋ยวจะดูมุมกล้องให้เดี๋ยวจะดูมุมกล้องให้
เออ
ไม่ได้จะทางไหนทาง
ถูกแล้วแม่ดานั่งข้างป้าไทยบ้านก็ได้เสือเดี๋ยวพี่เสือนั่งข้างปุ๊เออ
เออเอาไปนั่งคุณโอเค
เดี๋ยวจะดูมุมกล้องให้ทุกคน
เขียวทั้งนามันนี่
มันเขียวแล้วมันมืดไหม
มันก็มืดนิดนึงแต่ว่า
เราปรับแสงได้
ก็
เออ
อ่า
ดูต้องค่อยเห็นทุกคนไหม
จึง อันนี้ไม่ได้ถ่าย
อืม เนี่ยไม่ถ่ายกล้องนี้
อันนี้ต้องเพิ่มแสงอัตโนมัติได้เพราะโทรศัพท์เขาราคาแพง
เป็นทางการ
ล็อกแสงได้ปึ๊บ
เป็นทางการเอาล็อกแสงมา
เนี่ยนะอย่าให้มืดนะ ถ่ายมาอย่าให้มืดนะ
โอ้โหช่องเสือพาไปชัดที่สุดเลยอ่ะ
โอ้ย มันเห็นตัวเองไม่นั่งมุมนี้
ทุกคนถ่ายหรือยัง
เฮ้ย
ได้หรือยัง อ้าวไป
โอเค
หนึ่งสองสาม
สวัส
สวัสดี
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 ดี
คร
ค่
ค่
ค่ะ
ะ
ับ
ะ
สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ
ครับผม
วันนี้พวกเรา YouTube รวมตัวกันโดยที่ไม่ได้นัดหมาย นะคะพอดีว่าจะไปช่วยลุงทำงานเห็นก็บอกว่าเรียกด่วน
เรียกด่วน
เรียกด่วนวันนี้มีข่าวดีอะไรคะ
ผ่าน
มีเซอร์ไพรส์นะคะมีเซอร์ไพรส์ก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะคะผ่านปุ๊แม่น้องหมิวนะคะเมื่อ
อืม
ค่ะ
ตั้งแต่เมื่อวานโทรมานะไม่มีไลน์
ครับ
ค่ะ
ก็เลยว่าจะทำคลิปก็ขอคุณแม่เพื่อนแล้วล่ะทำคลิปแต่ขอไม่ประสงค์ออกนามนะคะแล้วคุณแม่ก็ดู
ค่ะ
YouTube ทุกคนนะคะที่ช่วยงานลุงป้าและก็อยู่กับลุงป้าไม่ว่าจะทำงานอะไรก็ตามนะคะก็เลยมีรางวัลเล็กๆน้อยๆนะคะให้กำลังใจ YouTube นะคะช่วงนี้ก็ ป้อๆแป๊ะๆกันไปนะคะลุงก็ไม่ได้ทำงานหนักอะไรเราก็
ค่ะ
<laughs> เก็บนั่นคนนี้ก็ว่ากันไปนะคะก็เลยมี
ค่ะ
เล็กๆน้อยๆให้นะคะ
ช่วงนี้ลุงก็ท้าแต่ย้าย
อุ้ย
อุ้ย
ตอนนี้อยู่ในช่วงของการตัดแต่งต้นไม้
ย้าย
ตกแต่งต้นไม้
แล้วก็ยา
เพราะลุงบอกแล้วว่าช่วงนี้จะยังไม่ทำงานหนัก
ใช
อืม
่
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์นะคะก็
เซอร์ไพรส์
เดี๋ยว
จะนับเนาะ
เราทำตาโตก่อน
เฮ้ยตาโตอีก
ฮะ
ก็
ไม่ต้องหันมาหาปุ๊ดิปุ๊นะโดนี้แล้วก็ทำงี้
ตาสวดนะ
เรา
มาลุ้นกัน
จะนับรายชื่อเนาะก็
ค่ะ
ตามที่ผู้ใหญ่ใจดีระบุมา
ใช่ตามที่ผู้ใหญ่ใจดีระบุมานะคะเราก็จะเรียบเรียงเลย ป้าไทยป้ายาชี
ไล่จากบ้านมาก็ได้
ยาอาชี
อ่า
ป้าไทยบ้าน
อ่า
พี่เสือ
ครับ
พี่แอน
ครับ
แม่ดา
ครับ
ปุ๊
ค่ะ
บ่าวมืด
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ จ่าเอ็ม
อ๋อจ่าเอ็ม
ค่ะจ่าเอ็
นะคะก็ทั้งหมด
ด้วย
มด้วย
ก็
8
แปด
8คนนะคะ
ครับ
ก็ ให้รางวัลทุกคนนะคะที่ช่วยงานลุงป้านะคะก็เล็กๆน้อยๆคุณแม่เพิ่นก็ให้อยู่ตลอดเนาะแต่ก็จะผ่านใครก็ อันนี้ก็เป็นอีก อย่างหนึ่ง
เรื่องหนึ่งค่ะ
แต่ว่ารอบนี้ก็คือผ่านปุ๊นะคะที่มาส่งมอบต่อนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เอาให้
คนละ
ย่า
ก่อน
คนละ
1,000 บาทนะคะ
ขอขอบคุณผู้ใหญ่ที่ประสงค์ออกนาม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
แล้วก็ขอบคุณพร้อมกัน
เราขอบคุณพร้อม
อ่า
แล้วก็พี่แอน
กันเนาะ
อ่าส่งไป
เอาส่ง
ถือไว้
นู่นเลย
ไปก่อน
ก่อนเลยถือไว้ก่อน
ส่งไปนู่นก่อน
จ้า
ป้าดามา
เออ เออ
ครบแล้วเอา
เออ
นี่
อ้าว
แล้วก็หนู
อืม
อืม
แล้วก็พี่เสือ
ครับ
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นของเบามืดแล้วก็จ่าเอ็มนะคะ
จ่ายเอ็ม
ค่ะ
นี่ก็ของเบามืดนี่ก็จะฝากไว้กับย่าเนาะ
จ้า
ให้แม่เพื่อนรับแทนอันนี้ของจ่าเอ็มก็เดี๋ยวเพื่อนมาเสาร์อาทิตย์นะปุ๊กก็จะเอาให้นะคะจ่าเอ็มดูคลิปนี้ก็ไม่ได้อุบอิบเด้อนี่นะคะคุณแม่
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวก็เอา
ไม่อุบอิบ
<laughs>
ให้นะคะ
นะคะ เดี๋ยวจะเอาให้นะคะเดี๋ยวจะเอาให้เนาะนี่นะคะก็น้ำใจก็
อืม
เป็น อะไรอะ
อ่าให้ทุกคนได้กล่าวขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี
แม่ นะคะ เอาก็
เริ่มจากย่าชิ
ค่ะก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ไม่ประสงค์ออกนามนะคะก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนนะคะขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะคะก็ขอให้มาแค่นี้ก็ขอให้คืนไปร้อยเท่าหมื่นเท่าล้านเท่านะคะ ขอบคุณค่ะ
ป้าไทยบ้าน
ป้าที่บ้านก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ประสงค์ออกนามแต่คือเขาแอบมองเราทุกคนเนาะ
<laughs> ใช่ใช่
เขาก็เล็งเห็นความดีของพวกเราเนาะก็ อันนี้ก็พวกเราก็ มีใจชื้นขึ้นมาหน่อยนิดๆหน่อยๆนะ FC นะเพราะว่าช่วงนี้เราก็ตุ๊บตุ๊บตุ๊บกันทุกคนนะคะ
ใจชื้นใจ
FC นะก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะขอให้สุขภาพแข็งแรงแล้วก็ได้กลับไปเป็นหมื่นๆพันๆเท่าด้วยสาธุค่ะ
อืม เอาเสือ
ครับขอให้ปากน้อยๆของคุณแม่พูดอะไรก็เป็นเงินเป็นทองสิ่งที่สามทางเดินทางไปไหนจะไหนปลอดภัยและกังวลขอให้เงินเข้าปัญหาคนอย่าเจ็บอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใคร
อ่า
สาธุ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีไม่ประสงค์ออกนามนะคะก็ท่านก็เล็งเห็นถึงสิ่งที่ดีๆที่พวกเราได้มีไว้ทำร่วมกับที่วังปู่แล้วก็ลุงป้านะคะก็พวกเราก็อยู่ด้วยความสามัคคีกันรักสามัคคีช่วยเหลือซึ่งกันและกันขอให้ท่านมีแต่สุขภาพแข็งแรงนะคะคิดสิ่งใดขอให้สมดังใจมุ่งหวังปรารถนาขอบพระคุณค่ะ
สาธุค่ะ
ก็ขอขอบพระคุณนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีที่ไม่ประสงค์ออกนามที่ให้กำลังใจสวทุกคนที่อยู่นาช่วยลุงป้า ก็ขอให้ผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้นะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนเจริญรุ่งเรืองไม่เจ็บไม่จนอยู่ เป็นร่มโพล่มไทรกับลูกหลานไปนานๆทำอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวยสาธุ
ปุ๊ก็ขอขอบคุณแม่ FC นะคะที่ ให้รางวัลนะคะ ก็ช่วยงานลุงป้านะคะ แล้วก็ให้ปุ๊เป็นสะพานบุญเป็นตัวแทนนะคะ ก็ขอบคุณมากแล้วก็ยินดีนะคะ ก็ขอให้คุณแม่มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ คิดสิ่งใดสมมุ่งมา่ปรารถนาสุขภาพร่างกายแข็งแรงยิ่งๆขึ้นไปร่ำรวยร่ำรวยเงินทองค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ ครบยัง
ครบแล้ว
ครบแล้ว
ก็ถือว่าโอกาสนี้ขอบคุณ FC TP ทั่วโลก
ค่ะ
ที่ยังดูพวกเรา
ค่ะ
ค่
ค่ะ
ค่ะขอบคุณ
เนาะนะ
ะ
ค่ะ
ก็ถือว่าทุกท่านได้มีการสนับสนุนนะไม่ว่าจะเป็นดูคลิปดูไลฟ์สดติดตามให้กำลังใจเนาะ
ค่ะใช่
ค่ะ
แม่เนาะครับผมนะ
ค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
หลังจากนี้เราก็จะไปช่วยงานลุงต่อนะ
ไป ลุยต่อ
ค่ะ
ได้หก
อุ้ยโทษโทษโทษ
ลืมลืมลืม
ทุกคนก็ยิ้มแย้มแจ่มใสมีพลังกายพลังใจ นะเขาเรียกว่า
เหนียวเลย
มีความสดชื่นนะฮะ ชื่นฉ่ำหัวใจกันเลยทีเดียวขอบคุณคุณแม่ไม่ออกนาม
เอาอะไร
นะเจ๊แดงก็ไว้ให้ลูกไปโรงเรียนนะหรือเก็บใส่ออมสินนะคะจ้ะ
ไป
ไว้ ซื้อเสาซื้ออะไรสร้างบ้านนะคะจ้ะเพราะว่าเอเอ็นถ้ามีผู้ใหญ่ใจดีมอบให้นะเอเอ็นก็จะเก็บไว้ออมสินนะคะ FC เพราะว่า เงินทุกบาททุกตังก็นะมันเดี๋ยวนี้มันก็ กว่าจะหามาได้ก็มันไม่ง่ายเลยค่ะ มันยากนะคะมันยากเพราะฉะนั้นก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะที่ให้กำลังใจและก็ สนับสนุนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะเงินรางวัลหรือ นะ สิ่งของนะคะค่ะก็ขอบคุณแม้กระทั่งเมล็ดผักนะก็สั่งให้พวกเราได้ปลูกนะได้ทานกันนะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านมากค่ะเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวก็ไปช่วยลุงทำงานต่อนะลุงก็กำลังทำงานอยู่สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ